Deploy แล้วก็ replace นะครับเป็นการพิจารณาลำดับความสำคัญตามความเร่งด่วน นะครับแล้วก็รวมถึงการพิจารณาตามหลักการวิเคราะห์ความคุ้มค่าหรือว่า value for money นะครับลงทุนไปเท่านี้แล้วจะได้อะไรกลับคืนบ้างนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเคยถามหลายท่านใช้เงินงบประมาณแล้วเนี่ยเป็นไปอย่างประหยัดแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดผลนะครับได้บ้างนะครับมีเราสามารถกู้ยืมหรือว่าจะเป็นเงินงบประมาณนะครับจากที่ใดนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการจัดทำงบประมาณในมิติของพื้นที่เป็น area base นะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นการทำงบประมาณทั้งหมดก็จะต้องเป็นไปตามระเบียบในการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนโยบายของรัฐบาลที่ได้ท่านนายกได้แถลงไว้ต่อรัฐสภานะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพม.ซึ่งจริงๆเนี่ยบางท่านอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับว่าท่านพูดไม่ได้เยอะแต่การที่ท่านพูดเป็นแนวทางครอบคลุมไว้นั้นเนี่ยมันเปิด ที่ให้กับพื้นที่ให้กับเราสามารถทำงานได้อย่างครอบคลุมและหลากหลายทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบเมื่อต้นเดือนเมษายน 2567 และเราสอดคล้องกับนโยบายนะครับแล้วก็การ สำรวจชั้น2นะครับเพราะมันจะทำให้ผมตกลงมาอยู่ชั้น1ใหม่นะครับไม้ผุหมดแล้วเขาเอาพัดลมมาวางกั้นเอาไว้ขึ้นไม่ได้นะครับไอ้ตรงที่เก่าๆเนี่ยแต่อย่าให้ท่านขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ผมเคยพูดเอาไว้ ก็พวกเราทุกคนนั่นแหละครับอีกไม่นาน10 กว่าปีของผมนี่เดี๋ยวกันยานี้ก็เข้าสู่ ลูกค้าของพม.แล้วเนี่ย ฉะนั้นผม4 ล้านคนนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่เร่งแก้ถ้าเราไม่มีมาตรการรองรับนะครับ ก้อนโตสำหรับประเทศไทยแล้วก็สำหรับกระทรวงพม.เราและวิ่งไปให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดแต่ว่ารถคันนี้เนี่ย กำลังมีรถพ่วงต่ออยู่กับเครื่อง V16 เอ้ยไม่ใช่ W16 แบบบูกัตตี้นะครับคันละกี่ร้อยล้านเนี่ยใส่อะไรเข้าไปดังนั้นผมคิดว่าปัจจัยที่จะทำให้รถนะครับที่ชื่อประเทศไทยเนี่ยวิ่งไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเงินงบประมาณแต่ละบาทที่สำนักงบได้มอบให้กับแต่ละกระทรวงไปแล้วใช้ได้เกิดไปแต่เนี่ยไอ้ที่เราบอกกันว่าเราต้องไปโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยเพราะไอ้ที่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นแบบการเสริมศักยภาพเพื่อให้เขามาเป็นพลังขับเคลื่อน แล้วก็มารอรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับนั่งเฉาไปวันๆรวมถึงภาระทางด้านอาจจะเป็นบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยผมต้องการให้คนกลุ่มนี้มาเป็นพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยสามารถ generate รายได้ขึ้นมาสามารถ running ตัวของเขาเองแล้วก็มาเสริมการวิ่งไปข้างหน้าของอยากจะขอกำชับ โครงการที่สำคัญเลยนะครับเรื่องบ้านผู้สูงอายุไม่เกิน500 ล้านเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถรับพี่น้องกลุ่มเปราะบางได้จริงๆก็อยากจะได้รับเยอะๆนะครับเองไม่เคยไปบ้านบางแคนะครับแต่อาคารที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่ที่บ้านบางแคแล้วก็เป็นอาคารที่มีอายุมากกว่าแล้วก็เป็นบ้านที่โดนแช่งเยอะที่สุดในประเทศไทยท่านรอง คือแช่งให้ตายเร็วๆ เพราะอยู่ข้างในเนี่ยมันอยู่ได้แค่กี่คนนะ200กว่าคนใช่ไหมท่านรองตอนนี้อยู่ได้200กว่าคนนะครับแต่คิวที่เข้าคิวกันอยู่เนี่ยมันอยู่ 5,000 กว่าคนคือเนี่ยถ้าสมมติเดี๋ยวกันยานี้ท่านปลัดกับพี่หมอของผมเนี่ยไปจองคิวอยู่บ้านบางแคเนี่ยกว่าจะได้อยู่เนี่ยท่านจะอายุประมาณ 75นะครับฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะคอยแช่งกันอยู่ประจำเลยว่าเมื่อไหร่ที่อยู่ข้างในจะตายฉันจะได้เข้าไปอยู่ฉะนั้น งบประมาณ500ล้านที่เราจะขอแล้วก็จะทำให้รองรับพี่น้องผู้สูงอายุได้อีก200คนเนี่ยจาก200กว่าคนเป็น400กว่าคนเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่เรากำลังจะส่งให้กับพี่น้องประชาชนว่ากระทรวงพม.และรัฐบาลเนี่ยเราให้ความสำคัญกับมิติเรื่องผู้สูงอายุมากหรือแม้แต่แนวทางโครงการนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนะครับที่ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ไป37คนและปี68เนี่ยเราได้อยู่307คนนะครับ ปี 2569เนี่ยผมอยากจะเพิ่มจาก307คนเนี่ยเป็นประมาณ 3,000 คน เพราะว่าเวลาเราเพิ่มจำนวนของนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุเนี่ยมันทำให้คนสูงอายุเขามีชีวิตชีวามากขึ้น มันทำให้คนสูงอายุนั้นเนี่ยมีพลังในการทำอะไรต่อมีอะไรมากขึ้นและที่สำคัญเนี่ยคนที่มาเป็นนักบริบาลเนี่ยเขามีเงินเดือนของเขา ทำให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นว่าการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมันไม่ใช่ charity มันไม่ใช่งานสังคมสงเคราะห์ทำฟรีได้ฟรีไม่ใช่ได้บุญอย่างเดียวแต่ได้ตังค์ด้วยนะครับเขาบอกว่าเงินเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างแต่มันทำให้หลายอย่างเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นโครงการนักบริบาลสิทธิผู้สูงอายุต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมแล้วก็ทางคณะที่ปรึกษาเนี่ยเราอยากที่จะผลักดันเรื่องของผู้สูงอายุ นะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ personal สำหรับผมเพราะว่า และอาจจะอีกหลายๆคนเพราะว่าทุกคนก็มีคุณพ่อคุณแม่ทั้งนั้นแล้วก็แต่ละท่านก็น่าจะอายุมากพอสมควรนะครับถ้าหากว่าไม่มีคนดูแลเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือสิ่งที่กระทรวงพม.พยายามจะทำในภายใต้กรอบของงบประมาณปี 2569 นะครับเพื่อที่จะไปถึงสำนักงบให้ทันภายในวันที่ 31 นะครับอันนี้จะได้มีเวลา buffer ได้มีเวลารีวิวจะได้ปรับแก้หรืออะไรอย่างไรนะครับก็ขอฝากทางท่านปลัดนะครับให้รวบรวมคำของงบประมาณซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยพอนะครับก็ขออนุญาตฝากท่านปลัดเป็นแนวทางจะได้รวบรวมเอกสารนะครับแล้วก็ส่งให้ผมเพื่อนำเสนอกับทางท่านทางสำนักงบตลอดต่อไปนะครับก็ขออนุญาตฝากข้อสังเกตนะครับปี 2569 งบประมาณปี 69 นะครับไปเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ เชิญ ต่อไปใครเอ่ย
1 ถึง 2 คำถามอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จากนั้นอาจจะท่านรัฐมนตรีที่ปรึกษาก็จะมีข้อสังเกตเพิ่มเติม ดีไหมครับ ผมว่าถ้าผมเสนอก็ภาพก็คือคร่าวๆ แล้วก็มันตัดขวางนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีให้เมื่อกี้บางส่วนเราต้องปรับ ระหว่างทาง อันนี้ท่านให้แนวทางมาบางส่วนก่อนหน้านี้แล้วเมื่อกี้ ดีไหมฮะท่านรองสองครับท่านขออนุญาตเชิญ
มานะครับ ประเด็นสำคัญที่ผมอยากให้สำนักงบประมาณเห็นก็คือว่า ในปี 68 เนี่ยนะ ปี 67 ที่ใช้งบประมาณไปแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้คือ 68 มันเกิดความสำเร็จขึ้นครับ ท่านรองตองครับ ผมขออนุญาตท่านรัฐมนตรีได้ไหมครับ ช่วยกรุณามอบของให้ท่านรองตองแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายครับขออนุญาตครับ
เชิญครับเชิญครับ ครับผมเป็นผลผลิตจากที่ทางทีมผมกับทางคณะที่ปรึกษาเนี่ยให้ชาวบ้านที่อยู่ในการดูแลของพมเนี่ยดำเนินชีวิตกับการทำการเกษตรและเนี่ยก็คือผลผลิตที่เดี๋ยวได้ฝากทางท่านรองทำแกงจืดหัวไชเท้าให้
ได้ครับ เอาไปทำฝอยทำเอาไปทำฝอยทำ
ทีมงาน
มาจากนิคมสร้างตนเองที่ลพบุรีนะครับ เดิมเนี่ยนะครับ ชาวบ้านปลูก ในนิคมเนี่ย ทำรายได้ก็คือ 1 ไร่เนี่ยนะครับท่านรองครับ1 ไร่เนี่ย เขาได้ 22,000 บาท แต่พอ ทีมของกระทรวงเข้าไป แล้วก็ทำงานในนิคมนั้นเนี่ย เราไปปรับปรุงดินปรับปรุงวิธีการ เขามีรายได้เพิ่มขึ้นจาก 22,000 บาทต่อไร่เป็น 55,000 บาทต่อไร่นะครับ จากเมื่อก่อนนี้ประมาณ 30 คนที่ทำตรงนี้เนี่ยได้ 8,000 แต่ปีที่แล้วเขาได้ 2 ล้านนะครับ แล้วก็ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในนิคมซึ่งเป็นคนยากคนจนเนี่ย ก็จะทำอันนี้มากขึ้นนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นเรามีตัวอย่างแบบนี้อีกเยอะมากนะครับ เรามีผู้สูงอายุ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นแต่ภาระนะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้ผู้สูงอายุ มีรายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ 20,000 บาทนะครับ ด้วยการทำงาน ที่กระทรวงไปทำนะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของ งบประมาณตรงนี้ใช้จากทุกกรมนะครับแต่แม่ข่ายก็คือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ เติมว่าถ้าตรงนี้เนี่ยนะครับ ในระบบที่เราทำวัน